เราจะมาถอดสายพานฟีโน่กัน เมื่อเช้านี้ขี่ไปทำงานแล้วมันไม่ทำงาน มันไม่หมุนอยู่ดีๆก็ไม่หมุนฟรีเครื่องเฉยๆน่าจะสายพานขาด คือเราก็ดูหลายๆคลิปเนาะว่าเขาเปลี่ยนกันยังไง ดูแล้วก็ไม่มีวิธีการแกะหรอกว่าจะแกะยังไง ผมก็เดาว่าน่าจะถอดตัวนี้ออกด้วย ถอดคันสตาร์ทออกมันถึงจะออกได้ แล้วก็ถอดน็อตตามสัดส่วน เลยไปผมจะลองทำดูนะทุกคน เพราะไปหาดูคลิปแล้วมันไม่มีใครที่แบบบอกละเอียดไง เราต้องมาทำ จะเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนที่ จะเปลี่ยนเอง ที่ไม่อยากจะไปเปลี่ยนที่ร้านนะทุกคนนะ ต้องหาวิธีก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายทีละขั้นตอนไป ทุกคนเราก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์นี้ หกเหลี่ยมเบอร์นี้ ใส่กับคันน็อตตัวนี้ออกมา แล้วก็ถอย เอามือขยับขยับขยับมันจะถอยมาเองมันนะทุกคน เราก็ได้ถอดออกมาแล้ว นี่ก็คือน็อตของเขา นี่ก็คือ ที่ออกมา หลังจากที่เราแกะตัวนี้ออกได้ปุ๊บ สิ่งที่เราต้องมีก็คือกุญแจเบอร์8ถ้าเป็นตัวทีนี่ได้ก็ดีนะ ผมมีนะเบอร์10เบอร์12เนี่ยมีหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหน ก็มีเบอร์8แล้วก็ จะไขน็อตตัวนี้ นี่ที่กรองอากาศมัน แล้วก็จะเป็นเบอร์10ก็ขันตรงนี้ แล้วก็ถอดออก เพราะเห็นในคลิปเขาต้องถอดกรองอากาศออกก่อน เราถึงจะถอดตัวนี้ได้ เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายให้ดูนะเพราะว่าใช้มือ เดียวเนาะถ่ายวิดีโอแล้วก็ตรงนี้เวลาแงะตรงนี้ปุ๊บมันจะมี ไอ้ไส้กรอง มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ ไอ้ไส้กรองตัวนี้มันจะติดอยู่กับตรงนี้ นี่นะทุกคนไส้กรองตัวนี้ แล้วก็ พยายามแกะออกมันก็ไม่ได้แกะยากหรอกทุกคน ก็แกะออกมาก็จะมีไส้กรอง ตัวนี้แต่ของผมนี่โอ้โหเละมากเลยไส้กรอง ต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าแต่ก่อนเข้าศูนย์บริการบ่อยนะแต่เดี๋ยวนี้ คือไม่ได้เข้าศูนย์ก็คือยังไม่ได้ทำ ก็โอ้โหเละมากเลยทุกคน นี่คือไส้กรองต้องเปลี่ยนไส้ตัวนี้ใหม่ แล้วก็โอ้โหนี่แมงมุมเต็มเลย ทุกคนอาการสาหัสมาก โอเคหลังจากที่ถอดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมีน็อต พวกนี้ ก็จะแกะแล้วก็ น่าจะขยับตัวนี้ออกได้นะถ้าแกะได้นะ ก็ต้องลองดูก่อนเพราะว่าเบอร์8มันอยู่ในนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ป่ะเบอร์8โอเคครับผมเดี๋ยวจะทำ คลิปต่อไปเรื่อยๆวิธีการถอด เพราะว่า ไม่มีใครที่จะถอดให้ดูนะ ยกเว้นเราจะทำให้ดูครับทุกคนมันจะมีน็อตเบอร์8อยู่ข้างในนะ ที่มือผมชี้ไป เนี่ย ที่มือชี้ไปจะมีรูอยู่เบอร์8ตรงนี้ เห็นไหมทุกคน มันมัวมัวมากเลย นี่ไงเบอร์8อยู่นะข้างในนี้ เราก็ใช้ไขควงเบอร์8ยัดเข้าไปตรงนี้ ยัดเข้าไปตามร่องเนี่ย แล้วมันจะทะลุตัวนี้ ที่ แล้วก็หมุนออก ไม่ต้องถอดตัวนี้ แล้ว <coughs> ตรงนี้ มันจะเป็นน็อตตัวยาวนะมันจะน็อตไม่เท่ากับพวกเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเอาไว้แยกต่างหากอันนี้ก็เป็น เหมือนไส้กรองมันอีกทีนึงมั้ง ก็ไม่รู้นะ ก็ลองทำดู ถอดน็อตออกตามสเต็ปเลยทุกคน ต้องทำเองครับผมไม่มีคลิปให้ดู ดูคลิปไหนๆก็เขาถอดไว้หมดแล้วอ่ะ เราต้องมาถอดเองเรียนรู้เองครับ โอเคทุกคนเราก็ได้แกะแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้มันออกยากมากนะเพราะไม่เคยแกะ ก็ต้องหาไขควงแบน ตีตรงนี้หรือวะตีแห้งบ่
นิดเดียวแก๊กแก๊กแก๊ก
ตีแก๊ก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 มันก็จะออก นี่ไขควงแบนเราอยู่ไหนวะ นี่ไขควงแบนตอกงี้เนาะ ใช้ไขควงแบนตอกตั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 กเอามือตอกหรือขอนตอก
เนี่ยขอนตอก
อ๋อ
พอมันอ้าออกก็ งัดออก
พอมันอ้าออกก็ออกเลยนี่ สภาพสายพานของเรา8 ปีที่ผ่านมา ขาดสะบั้น อันนี้ก็กำลังจะประกอบกัน ประกอบเข้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เรา ประกอบกันเรียบร้อยแล้ว ราคาประมาณ500กว่าบาท เรายังไม่มีตังค์ครับพี่น้อง เราก็ต้องประกอบไว้ก่อน แต่จะบอกว่า เราควรหยอดน้ำมันเพราะว่ารถ automatic มันไม่เคยจะใช้ตัวนี้เลย เมื่อกี้ก็หยอดน้ำมันไปมันเป็นน้ำมันของยี่ห้อนี้ จะโดนแบนบ่วะ ติดลิขสิทธิ์เด้อล่ะ แล้วเราก็มาหยอดพอหยอดเสร็จปุ๊บผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน อุ้ยอุ้ยแม่เนี่ย มันดีขึ้นน่ะ มันจะดีขึ้นเลยทุกคนมันจะดีดกลับ เพราะว่าปีหนึ่ง เนาะมันจะใส่เมื่อกี้ครั้งบ่เคยใส่เลยก็ว่าได้เพราะว่าแบตมันบ่เคยเบิดไง ก็เลย แต่ส่วนมากช่างเขาจะบ่เฮ็ดให้เนาะ ส่วนมากช่างเขาจะเปลี่ยนสายพานก็คือเปลี่ยนสายพานไปเลย แล้วส่วนอื่นเขาจะบ่เฮ็ดให้เลยหมู่ขูดขี้ดำๆเนี่ยออกมาเนี่ยมันบ่มี อันนี้เขาต้องเฮ็ดเอง มันตอนนี้ผลที่ได้อะทุกคนเอ้ยเบิ้งนะจากที่บ่เคยมันจะดีดเนาะ เฮ้ย บ่ติดว่ะ เฮ้ย เสียฟอร์มว่ะ เนี่ย โอ้ เนี่ย เห็นบ่ ดีดกลับ เฮ้ย เดี๋ยวจะมีท่านผู้ชมจะว่าอีก เฮ้ย เฮ็ดอย่างนี้แล้วมันเสีย เห็นบ่ทุกคน มันดีดกลับอ่ะ มันดีดกลับอย่างดีมากเลย เดี๋ยวมันจะดีดกลับบ่ เนี่ย ปกติมันจะแข็งโป๊ก แข็งโป๊ก แนะนำเลยว่าต้องเอาน้ำมันหยอดตรงที่ฝาตรงนี้นำ มันถึงจะดีดกลับ มันจะดีมากเลยทุกคนเอ้ย บอกช่างนำเด้อ ถ้าจะไปเปลี่ยน ไปเฮ็ดเมี่ยงอย่างเงี้ย นี่ เราจะมาเบิ่งเปรียบเทียบรถคันนี้ มันจะมีรถอยู่ข้างในนี่คันนึง นี่ครับทุกคน รถอยู่ข้างใน สตาร์ท เนี่ย มันจะแข็งโป๊ก แข็งโป๊ก บ่ค่อยดีดกลับ นี่